ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปี มอบโบนัส สาม ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษ Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์วันนี้ผ่อนนานสูงสุด สอง ปี มอบส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือน ข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th หรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ แมนยูเต็ดโกงความตายกลับมาชนะในเกมที่เหมือนจะแพ้ไปแล้วครับ แต่หัวจิตหัวใจนักเตะยังไม่ยอมแพ้ สู้กันเกือบทุกคนการเปลี่ยนเอาสก็อตต์ แม็คโทมิเนย์ลงมาช่วยเปลี่ยนผลการแข่งขันในเกมนี้ได้ และกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นก่อนพักเบรกทีมชาติ เอริก เทนฮากปรับเปลี่ยนแผงด้านหลังเนื่องจากราฟาเอล วารานมีปัญหาเล็กน้อย จึงไม่มีชื่อในเกมนี้ ใช้แฮร์รี่แม็คไกวร์จับคู่กับจอห์นนี่อีแวนขยับวิกตอร์ลินเดเลิฟมายืนแบ็กซ้าย ใช้โซเฟียอัมราบัตกับคาเซมิโร่มายืนกลาง ด้านบนยังเหมือนเดิม เนื้อหาที่นำมาฝากกันวันนี้ ความรู้สึกก่อนเกมและวิธีการเล่นของเบรนท์ฟอร์ด ภาพรวมของยูไนเต็ด วิเคราะห์จังหวะประตูที่เสีย โอนาน่าผิดพลาดอีกแล้ว ผู้เล่นเกมรับคนอื่นๆ การแก้ในแผนด้านกลาง การสร้างความอันตรายในเกมรุก การเล่นร่วมกันของกองหน้าครับ แล้วก็จัดเต็มเรื่องสก็อตต์ แม็คโทมิเนย์ฮีโร่ของพวกเรา สามารถเลือกรับชมเนื้อหาส่วนที่สนใจตามเวลาในคำอธิบายใต้วิดีโอ หรือจะรับชมทั้งหมดก็ได้ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ความรู้สึกก่อนเกมผมเชื่อว่ามีพลังแฝงบางอย่างที่ส่งไปถึงนักเตะ และผู้จัดการทีม หลังเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสูญเสียภรรยาสุดที่รักเคที่ ที่เสียชีวิตไปเมื่อวันศุกร์ น่าจะมีอะไรพิเศษแน่นอน และก็ถือเป็นโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปของยูไนเต็ดหลังจบเกมครับ เกมนี้เบรนท์ฟอร์ดก็เล่นตามสไตล์แบบที่ตัวเองถนัดคือหลังสาม เวลาตัดบอลได้จะทิ้งไปที่เอ็มบิโมกับวิซ่าเป็นตัวพักบอล เชื่อมเกมพาขึ้นหน้าไปลุ้นประตู ถ้าตัดสองคนนี้ออกจากการเล่นไปได้ก็จะลดความอันตรายลงมา โดยจะมียานเซ่นกับวิงแบ็กสองฝั่งเป็นตัว support ครับ โดยนอร์การ์ดจะเป็นคนระวังด้านหลัง ตัดเกมเพื่อช่วยเซนเตอร์ทั้งสามคน เกมรุกของยูไนเต็ดยังไม่ได้หลากหลายมากนัก ในแง่ของจินตนาการและการเข้าทำ โดยเฉพาะความแน่นอนในการรับส่งต่อบอลครึ่งแรก เราจะเห็นได้ว่าบางทีดูลนลานไปดูเร่งจังหวะจนขาดความชัวร์ จ่ายในจังหวะที่ไม่ควรจ่ายหรือไม่เก็บบอลลงพื้นทำให้นิ่งเสียก่อนครับ คาเซมิโร่เหมือนจะฟอร์มไม่เหมือนเดิมจากฤดูกาลที่แล้วครับ เสียบอลเยอะเกินไป ครึ่งหลังเขาโดนเปลี่ยนตัวออก ประตูที่เสียให้เบรนท์ฟอร์ดเริ่มจากคาเซมิโร่จ่ายแล้วโดนตัดตรงกลาง ทีมเยือนทะลุขึ้นมาครับลินเดเลิฟเคลียร์บอลจังหวะสุดท้ายไม่ดีไปเข้าทางผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดอีกครั้ง ก่อนที่ยานเซ่นจะยิง ซึ่งน้ำหนักค่อนข้างเบาและไม่ได้มุมมากนัก แต่อังเดรโอนาน่าปัดไม่อยู่ เป็นการโดนนำสองเกมติดในพรีเมียร์ลีกแบบที่หลายคนหงุดหงิดไปตามๆกัน ลูกนี้ถ้ามองจังหวะเริ่มต้นก็คือคาเซมิโร่กับลินเดเลิฟที่ผิดพลาดรับไปส่วนหนึ่งครับ แต่จังหวะที่เด็ดที่ขาดแบบนี้ที่จะเสียหรือได้ประตูเนี่ยอยู่ที่ประการด่านสุดท้าย ช็อตดังกล่าวโอนาน่าตัดสินใจไม่ดีทั้งจังหวะขยับตัว footwork หรือจังหวะพุ่ง ที่เสียง่ายเกินไป ถ้าเขาเซฟได้ทีมอาจจะไม่ตกเป็นรองและเล่นง่ายกว่านี้ อีกอย่างคือเทนฮากคงต้องตัดสินใจในเกมต่อไปอีกครั้งครับว่าเขาจะไว้ใจโอนาน่าหรือไม่ แต่ก็เชื่อว่า สอง สัปดาห์ที่ฟุตบอลลีกจะไม่มีเตะ ฝันร้ายหลายๆอย่างอาจจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป โอนาน่าต้องไปเล่นทีมชาติแคเมรูนครับ และเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในแง่ของสมาธิจังหวะเซฟ ที่ต้องมีปฏิกิริยาที่ดีกว่านี้ด้วย เพราะทุกเกมล้วนสำคัญ การเซฟของผู้รักษาประตูมีผลต่อการแพ้ชนะได้เลย เอาทายไปยินดีรอโอกาสอย่างใจจดใจจ่อ และควรได้โอกาสบ้างเพื่อดูว่าเขาจะทำได้ดีกว่าหรือไม่ ปีเตอร์ชไมเคิลแสดงความเห็นและวิเคราะห์จังหวะการเซฟของโอนาน่าว่า สิ่งที่ผมเห็นคือเขายกตัวยกแขนขึ้นก่อนล้มรับบอล เขาไม่ได้พุ่งลงต่ำ ผู้รักษาประตูจะถูกฝึกให้พุ่งไปหาฟุตบอล เราจะไม่สปริงตัวขึ้นแล้วล้มลงมาต่ำ เรื่องนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนแต่เขาเผชิญกับความกดดันแน่นอน ส่วนเกมรับคนอื่นๆผมมองว่าทุกคนเต็มที่แฮร์รี่แม็คไกวร์กับจอห์นนี่อีแวนที่เป็นตัวเลือกรองก่อนหน้า ทั้งคู่อาจจะไม่ได้เร็วแต่ก็ได้เรื่องความชัวร์และการอ่านเกมชิงจังหวะแรกเข้ามาแทนที่ เราได้เห็นแฮร์รี่ตามชิงบอลแรกหลายครั้งครับ ลืมฝันร้ายจากฤดูกาลก่อน ทำให้ดีขึ้นชัวร์ขึ้น เติมจังหวะขึ้นมาหม่งแอสซิสต์ประตูสก็อตต์ แม็คโทมิเนย์ลูก สองหนึ่ง มีส่วนกับชัยชนะเกมรับไม่ผิดพลาดเองง่ายๆ ป้องกันในกรอบได้ดี ขณะที่อีแวนได้เรื่องทางบอลการอ่านเกมเข้ามาช่วย ต้องรอดูว่าถ้าเจอกองหน้าเร็วๆและมีเล่ห์เหลี่ยม พวกเขาทั้งคู่จะรับมืออยู่หรือไม่ครับ แต่เกมนี้สอบผ่านน่าให้กำลังใจ แม้จะต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยก็ตาม เราเคยตั้งคำถามกับแม็คไกวร์ว่าจะเหมาะการเซตบอลจากแนวหลังตามแทคติกเทนฮากหรือเปล่า ซึ่งถ้าเขาไม่ต้องทำหน้าที่นี้ ก็อาจจะกลบจุดอ่อนไปได้บ้าง และให้มิดฟิลด์เป็นคนออกบอลทีเด็ดทีขาดแทน ส่วนอีแวนที่มีคนคอยช่วย support ไม่ปล่อยให้เขาเจอสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งมากเกินไป อีแวนก็ยังเล่นได้ และมีจุดเด่นเรื่องการวางบอลยาวที่เพิ่มเข้ามาด้วย เดียโก้ ดาโลเป็นอีกคนที่ต้องได้รับคำชื่นชมครับกับการเป็นแบ็คธรรมชาติคนเดียวที่เหลืออยู่ เริ่มเติมเกมมากขึ้น รับผิดชอบเกมรับไม่ให้คู่แข่งเล่นง่าย การเปิดบอลครอสอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขา แต่ก็มักจะหนุนขึ้นไปเพิ่มทางเลือกในแดนหน้าเสมอ ยิ่งตอนอันโตนี่ลงมาในเกมรุกฝั่งขวาดูอันตรายมากขึ้นกับการขึงหน้ากรอบ ขาดเพียงจังหวะสุดท้ายที่ต้องจบให้ได้ครับ กับการกดดันคู่ต่อสู้และกลับมาสู่ชัยชนะ แดนกลางผมชอบคริสเตียน เอริกเซนที่ลงมาครึ่งหลัง แม้ว่าเขาจะช้าไปสักหน่อยแต่ก็ได้ความแน่นอนเข้ามาแทนที่ การเปลี่ยนเอาคาเซมิโร่ออกและคริสเตียนลงมาแทนเนี่ยเท่ากับว่าอัมราบัตต้องรับผิดชอบเกมรับเยอะขึ้น เอริกเซนลงมาได้เรื่องของการขึ้นเกมที่ไม่เสียกลางทาง เปลี่ยนบอลช้าเร็ว ซ้ายขวาได้แม่นยำครับ ก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในการเปลี่ยนแท็กติกของเทนฮาก อเลฮานโด การ์นาโชกับอันโตนี่ที่ลงมาในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแทนที่แรดฟอร์ดกับเม้าท์ที่ดูจะเงียบๆไป แม้จะทำประตูไม่ได้ แต่ก็ทำให้ยูไนเต็ดกดแบ็คของเบรนท์ฟอร์ดให้เติมขึ้นไม่ได้เหมือนเดิมครับ ต้องระวังเกมรับ การที่อันโตนี่เพิ่งจะกลับมาได้สองเกม อาจจะต้องค่อยๆรื้อฟื้นจังหวะเดิมๆกลับมา ทั้งการจ่ายบอลและลูกเก่งลากตัดเข้าในและยิง แต่ผมชอบลูกที่เขากระชากขึ้นมาจากแดนหลังนะครับ จังหวะโต้กลับ การ์นาโชก็เพิ่มมิติใหม่ๆทั้งเกมรุกและเกมรับ เขาไล่บอลมากกว่าแรดฟอร์ดและพยายามวูบวาบกดดันด้านข้างของเบรนท์ฟอร์ด ความขยันทุ่มเทของเขามีส่วนกับการคัมแบ็กกลับมา ผมชอบช็อตที่การ์นาโชวิ่งไล่บอลจนสุดทางทางด้านซ้ายแบบกัดไม่ปล่อย แม้ตัวจะเล็กกว่าใจสู้ไม่ถอย พยายามฝากบอลไปที่ฮอยลุนเชื่อมกับบรูโน่และตัวสำรองคนอื่นๆ การปรับแก้เพิ่มเติมของเทนฮากคือส่งอังโตนี่มักเซลลงมาแทนที่ลินเดเลิฟที่บาดเจ็บ เพิ่มตัวในกรอบให้มากขึ้น ทำให้กองหลังเบรนท์ฟอร์ดต้องพะวงในการประกบตัวเพราะมีทั้งอันโตนี่ การ์นาโช มักเซลและฮอยลุนที่อันตราย ฮอยลุนสามารถเก็บบอลพลิกบอลหาพื้นที่อยู่ตลอดครับ มักเซลดึงตัวประกบให้ฮอยลุนบางครั้ง และเขาก็ไปเชื่อมกับฮอยลุนมีคนเล่นด้วย บอลเข้ากรอบได้มากขึ้นได้โอกาสจบมากกว่าเดิมทั้งในกรอบและก็นอกกรอบ ฮอยลุนในวัยแค่ ยี่สิบ ปีทำได้ดีขนาดนี้เนี่ยแฟนๆ ก็น่าจะดีใจกับการลงมาล้วงต่ำที่มีส่วนกับเกมเสมอเคลื่อนที่พยายามเรียกบอลตลอดได้โอกาสพลิกไปยิงบ้าง การเล่นของเขาบ่งบอกถึงกองหน้าสมัยใหม่ได้เป็นอย่างดี เทนฮากตัดสินใจถูกต้องที่ไม่เปลี่ยนเขาออกครับ เลือกเติมหน้าคู่มาเลย ไม่มีอะไรจะเสียเบรนท์ฟอร์ดก็มีช่องให้เจาะบรูโน่ แฟร์นันเดส เมสันเมาท์และโซเฟียนอัมราบัตยังไม่โดดเด่นถูกใจอย่างที่ควรจะเป็นบรูโน่ลงมาต่ำในช่วงท้ายเพื่อออกบอล แต่เขาก็จ่ายไม่ละเอียดในบางครั้งครับ เมสันเมาท์การเล่นปีกขวาในครึ่งหลังยังไม่ได้ตามที่แฟนๆหวังทั้งจังหวะชนะหนึ่งต่อหนึ่งและการเปิดบอล ถ้าเทียบฟอร์มสองเกมก่อนหน้าเขาทำได้ดีกว่านี้ ส่วนอัมราบัตอาจจะต้องปรับจังหวะกับบอลอังกฤษอีกสักหน่อย ทั้งการเก็บบอลไว้กับตัว จังหวะเชื่อมกับเพื่อน ซึ่งเข้าใจได้เพราะว่าเขาเพิ่งมาและก็เล่นมิดฟิลด์เป็นเกมแรกให้ยูไนเต็ด มาถึงพระเอกในเกมนี้ครับที่ลงเล่นนาที แปดสิบเจ็ด เป็นตัวสำรองทำสองประตูช่วงทดเวลา สกอตเป็นนักเตะที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ ห้า ขวบ เขารู้ถึงวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของสโมสรเป็นอย่างดี เพราะเติบโตมากับอะคาเดมี่ การเล่นเพื่อเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเพื่อเคที่เป็นสิ่งที่เขาอยากตอบแทนสโมสรที่เขารัก ไม่น่าเชื่อว่าลงมาไม่ถึง สิบ นาที สกอตเกือบจะมีส่วนกับ สาม ประตู ถ้าลูกก่อนหน้านั้นไม่ล้ำหน้า จังหวะจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของเขาทำให้เห็นแล้วตั้งแต่เกมกับสกอตแลนด์ ลูกหนึ่งหนึ่งทั้งจังหวะจับบอลและพลิกยิงถือว่าทำได้ดีมาก เลือกมุมยิงได้ดีครับ ไม่ยิงไปเสาไกลยิงมาเสาด้านซ้าย ซึ่งมีช่องเปิดอยู่นิดนึงที่จะยิงฝ่าและเป็นประตูได้ ไม่เปิดโอกาสให้ผู้รักษาประตูได้เซฟ โมเมนตัมในช่วงท้ายเป็นของยูไนเต็ดด้วยพลังแฝงที่เต็มเปี่ยม ฟรีคิกกลางสนามของบรูโน่ที่เปิดให้แม็คไกวร์มง และแฮร์รี่ก็ทำมันได้ต่อจากเกมอุ่นเครื่องมงมาที่แม็คโทมิเน่และก็สกอตเนี่ยเกรงศีรษะรอครับสะบัดให้แรงที่สุดเสียบมุมแม้ว่าจะโดนปลายมือเล็กน้อยแต่ก็ดีพอจะเป็นประตู ซึ่งนั่นคือโอกาสสุดท้ายแล้วถ้าเขาทำไม่ได้ก็เสมอครับถ้าทำได้ก็ชนะสกอตไม่ทำให้แฟนผีแดงเทนฮากเซอร์เล็กและเคที่ต้องผิดหวังจากบนสวรรค์ครับเขาเปลี่ยนผลสกอร์เกมนี้จากที่เกือบจะแพ้เป็นชนะมอบความสุขให้แฟนๆแบบตราตรึงใจขนลุกไปทั่วๆกันเกมนี้เป็นเกมที่เราเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ในแง่ผลการแข่งขันและโกงความตายแบบนี้คือสิ่งที่เหนือความคาดหมายของเด็กผีหลายคนสกอตให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าผมถูกเลี้ยงและอยู่สโมสรแห่งนี้มาตั้งแต่ห้าขวบ ความรู้สึกที่ผมรับรู้คือเราไม่อนุญาตให้ยอมแพ้จนกว่าจะหมดเวลาไม่น้อยไปกว่าใครทั้งนั้นสก็อตต์ แม็คโทมิเนย์เผยว่าเขาได้ดูสารคดีของเดวิดเบคแฮมก่อนเกมด้วยนะครับเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมเหมือนกันบอกว่าผมอยากจะขอบคุณแฟนๆพวกเขาทำให้เราก้าวต่อไปเรามีจุดเปลี่ยนแล้วเรารู้สึกถึงอารมณ์ที่ระเบิดขึ้นมาผมอธิบายไม่ได้แต่มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่ผมสามารถบอกคุณได้ ชัยชนะนี้เป็นสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกครับเป็นเกมแรกที่ทีมตามหลังไปก่อนจนเลยเก้าสิบนาทีไปแล้วเนี่ยกลับมาชนะได้เพราะว่าสก็อตต์ แม็คโทมิเนย์ยิงนาที เก้าสิบบวกสาม แล้วก็ เก้าสิบบวกเจ็ด ขอบคุณที่อยู่เชียร์ด้วยกันเชื่อมั่นในทีมทีมนี้ในวันที่ผลงานไม่ดีเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลทำให้เราเดินหน้าต่อไปอย่างมีพลังครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ